ไป
แล้ว ออกขวาครับ ออกขวาครับ ออกขวาแล้ว ออกขวาแล้ว
เหี้ยตามมาคอไปด้วย มาแล้ว มาแล้ว เหี้ยตามมาคอไป ฟองเบียร์ ลงหลังพ่อ นกใหญ่ไม่มี บินตามมาคอเฉย เอี้ยกล้วย โอ้โห ดูเล่นท่า เล่นท่า เดี๋ยวชนเสามึง เอี้ยกล้วย มาเร็ว มาเร็ว